สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเอง กินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำขนมบัวลอยนมสดสอดไส้ช็อกโกแลตอีกหนึ่งเมนูขนมไทยที่ทำง่ายๆแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ มีหลายคนคอมเมนต์ขอมานานแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะชวนมาทำกินด้วยกันนะคะ ใครชอบเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ เริ่มแรกเลยเรามาทำสีต่างๆที่จะใช้ผสมกับแป้งให้ได้สีที่เราต้องการนะคะ อันแรกนี้ก็จะเป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินที่ได้จากดอกอัญชันนำไปต้มนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นสีเขียวที่ได้จากใบเตยนะคะ ใครไม่มีเครื่องปั่นตามเอาก็ได้นะ นำมากรองแล้วก็คั้นเอาเฉพาะในส่วนของน้ำใบเตยมาใช้ค่ะ ใครชอบสีไหนก็ทำเฉพาะสีนั้นๆก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นฟักทองนึ่งนะ เราจะใช้ทำก้อนแป้งสีเหลืองนั่นเองนะคะ นำมาบดแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้สีตามนี้นะ น้ำเฮลซ์บลูบอยแดง ฟักทองนึ่ง น้ำดอกอัญชัน นมจืด แล้วก็น้ำใบเตยนะคะ เตรียมสีพร้อมๆแล้วเรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ ลงไป หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงสามครั้ง หรือว่าแป้งข้าวเจ้าหนึ่งส่วน แป้งข้าวเหนียวสามส่วนนะคะ วันนี้เราจะใช้แป้งสองตัวนะ เพื่อให้ก้อนแป้งนะคะ ไม่เหนียวเกินไป หรือว่าใครจะใช้แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวก็ได้นะคะคนให้แป้งสองส่วนนะคะ เข้ากันดีแบบนี้ จากนั้นก็ใส่น้ำดอกอัญชันนะคะ ลงไปค่ะ ให้ทยอยใส่นะ อันนี้เราจะทำสีก้อนแป้งนะคะ เป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินจากน้ำดอกอัญชันก่อนนะคะ จะทยอยใส่ลงไปนะ สามารถที่จะใส่ ตัวน้ำดอกอัญชันอย่างเดียวไม่ใส่นมจืดก็ได้นะคะ แต่ในคลิปนี้แม่มิวก็จะใส่น้ำดอกอัญชันนะคะ หนึ่งส่วนแล้วก็ตามด้วยนมจืดนะคะ ผสมเข้าไปด้วยนะ เพื่อให้ก้อนแป้งนุ่มแล้วก็มีความหอมของกลิ่นนมเข้ามานะคะ ใช้มือค่อยๆนวดแบบนี้นะคะ จนได้ก้อนแป้งที่เนื้อเนียนแล้วก็สามารถปั้นเป็นก้อนได้นะคะ ถ้าใครทำก้อนแป้งได้แห้งเกินไปก็เพิ่มน้ำหรือว่าเหลวเกินไปก็เพิ่มแป้งได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องตามสูตรแม่มิวนะ ก็คือก้อนแป้งไม่แห้งไม่เหลวเกินไป สามารถที่จะปั้นเป็นก้อนได้แบบนี้นะคะ ประมาณแบบนี้นะ จากนั้นก็นำก้อนแป้งนะคะ ไปเก็บไว้ ใช้ผ้าขาวบางนะคะ ชุบน้ำหมาดๆมาคลุมเอาไว้หรือว่าแรปพลาสติกก็ได้ เพื่อไม่ให้ก้อนแป้งแห้งนะคะ แล้วก็เราค่อยทำนะคะ สีก้อนแป้งต่อๆไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นก้อนแป้งสีเขียวที่ได้จากใบเตยนะคะ อัตราส่วนแป้งแล้วก็ของเหลวก็เท่ากันนะ อย่างที่บอกไปแล้วทำได้แห้งเกินก็เพิ่มน้ำ เหลวเกินก็เพิ่มแป้งนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นก้อนแป้งสีเหลืองที่ได้จากฟักทองนึ่งนะคะ อัตราส่วนแป้งเท่ากัน แต่ว่าของเหลวให้ทยอยใส่จนสามารถนวดเป็นก้อนแป้งได้แบบนี้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีชมพูที่ได้จากน้ำหวานเฮลบอยแดงนะคะ ผสมกับนมจืดได้สีชมพูอ่อนๆแบบนี้ค่ะ อัตราส่วนแป้งเท่ากันนะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ วันนี้แม่มิ้วจะใช้นมจืดอย่างเดียวนะ ไม่ผสมน้ำเปล่านะคะ นวดนะคะ จนได้ก้อนแป้งเนื้อเนียนที่สามารถปั้นได้แบบนี้ค่ะ ก็จะได้ก้อนแป้งทั้งหมด ห้า สีด้วยกัน แม่มิ้วก็จะใช้พลาสติกนะคะ คลุมแบบนี้เพื่อไม่ให้ก้อนแป้งแห้งนะคะ จากนั้นนะคะ เรามาเตรียมในส่วนของตัวไส้ช็อกโกแลตกันค่ะ วันนี้แม่มิ้วใช้ milk chocolate bar อันนี้ก็หาซื้อได้ง่ายๆตามเซเว่นแล้วก็โลตัสบิ๊กซีนะคะ ก็มีขายนะ เดี๋ยวเราจะนำนะคะมาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะทำไส้นั่นเองนะ ชิ้นเล็กประมาณแบบนี้เลยนะ เพื่อง่ายต่อการห่อเป็นตัวไส้นะคะ จากนั้นเราก็มาปั้นก้อนแป้งกันเลยค่ะ ปั้นง่ายๆแบบนี้เลยนะ ขนาดไซส์ตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้แม่มิวก็ทำไซส์ไม่ใหญ่มากนะ กดลงไปให้แบนแบบนี้ แล้วก็ใส่ตัวไส้ช็อกโกแลตลงไปค่ะ ตัวไส้ช็อกโกแลตนะคะ แนะนำอย่าใส่เยอะนะ เวลาทานจะทำให้เลี่ยนเกินไปนะคะ ก็ใส่ประมาณนิดนึงแบบนี้ก็กำลังดีนะคะ คลึงให้เป็นก้อนกลมๆก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้จะใช้ก้อนแป้งแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ มาทำบัวลอยไส้ช็อกโกแลตนะ อีกครึ่งหนึ่งแม่มิ้วจะไม่ใส่ไส้นะ แต่ในคลิปนี้ก็จะโชว์ให้เห็นเฉพาะส่วนที่ใส่ไส้ช็อกโกแลตนะคะ จะทำประมาณแค่นี้นะ ใส่แป้งนะคะ ลงไปนิดนึงเพื่อไม่ให้ตัวเนื้อขนมติดกันนะคะ จากนั้นก็นำไปต้มได้เลยค่ะ ต้มน้ำจนเดือดแบบนี้ก่อนนะ ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่ก้อนแป้งนะคะ บัวลอยลงไปเลยค่ะ คนเล็กน้อยก่อนนะ เพื่อไม่ให้ก้อนแป้งจับตัวกันนะคะ จากนั้นก็จะพักทิ้งไว้สักครู่นะคะ จนตัวเนื้อขนมบัวลอยของเราลอยตัวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พอลอยตัวขึ้นมาแบบนี้นะ ให้ต้มต่ออีกสักประมาณ ห้า นาทีให้เนื้อขนมสุกดี แล้วก็ค่อยตักออกไปน็อกในน้ำธรรมดาหรือว่าน้ำเชื่อมนะคะ อันนี้ก็ต้มมาประมาณ ห้า นาทีหลังจากที่ลอยตัวขึ้นมาก็สุกดีแล้วนะคะ แม่มิวก็นำไปน็อกในน้ำธรรมดานะคะ หรือว่าใครจะ นำแช่ในน้ำเชื่อมได้ยิ่งดีนะคะ ผิวของเขาก็จะสวยกว่านะ อันนี้แม่มิวก็จะพักทิ้งไว้ในน้ำธรรมดาแบบนี้นะคะ จากนั้นเรามาเตรียมในส่วนของตัวน้ำนมสดกันนะคะ แม่มิวใช้นมสดรสจืดเป็นนมสดพาสเจอร์ไรส์นะ แล้วก็ตามด้วยนมผงเบเกอรี่นะคะ อันนี้แม่มิวอยากจะให้รสนมกลิ่นนมนะเด่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ สูตรนี้จะหวานพอดีนะ เวลาที่ทานคู่กับตัวขนมบัวลอยที่มีไส้ช็อกโกแลตก็จะเข้ากันพอดีไม่หวานเกินไปจนเลี่ยนนะคะ คนผสมให้เข้ากันแล้วก็นำไปต้มบนเตาแก๊สได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ ในการต้มตัวน้ำนมนะ แม่มิวจะใส่ใบเตยเพิ่มความหอมลงไปนิดนึงค่ะ ในระหว่างนี้ให้คนตลอดเลยนะคะ จนตัวน้ำนมของเรานะคะ ร้อนแต่ว่าอย่าให้เดือดนะ เอาแค่ร้อนมีไอร้อนนะคะ ขึ้นก็พอแล้วค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ ถ้าใครจะทานขนมบัวลอยทีเดียวให้หมดเลยนะ ก็ใส่เนื้อขนมบัวลอยลงไปได้เลยนะคะ แต่อันนี้แม่มิวก็จะแยกตัวน้ำกับเนื้อขนมแยกกันต่างหากนะ เนื้อขนมจะให้ดีแช่ในน้ำเชื่อมนะคะ เดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟแล้วก็พร้อมทานได้เลยค่ะ นี่นะ บัวลอยนมสดสอดไส้ช็อกโกแลตของเราในวันนี้นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ หน้าตาของเขาก็จะเหมือนกับบัวลอยปกตินั่นแหละนะคะ แต่ว่ามีความพิเศษก็คือวันนี้เราสอดไส้ช็อกโกแลตเพิ่มเข้าไปข้างใน แล้วก็ตัวน้ำจะเป็นน้ำนมสดไม่ใช่น้ำกะทินะคะ นี้เลยนะคะ แม่มิ้วใส่ไส้ช็อกโกแลตไม่ได้เยอะมากนะ เวลาทานก็จะหวานพอดีไม่เลี่ยนเกินไป แต่ถ้าใครชอบไส้เยอะๆก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะ ตัวน้ำกับตัวไส้วันนี้นะคะ ความหวานของเขาเวลาทานก็จะพอดีไม่หวานจนเลี่ยนเกินไปนะคะ ยังไงใครที่คอมเมนต์มาหรือว่าใครที่ชอบขนมหวานนะ ก็ลองไปทำกินกันดูนะ ทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกกันนะคะ วันนี้แม่มิวต้องขอตัวก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่มิวก็ไปกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ